สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นคืนวันพระใหญ่นะคะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดกับคุณยายพญาบึ้งและก็แอดมิวจะมาขอโชคกับพญาบึ้งไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาพญาบึ้งตัวนี้ก็ให้ตัวเลขเข้านะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกกันเองนะคะ งวดนี้ก็เลยอยากจะมาขอแก้มือใหม่นะคะ ท่านผู้ชม ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวคุณยายก็จะเริ่มทำพิธีนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวตามแอดไปเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะหลังจากคุณยายอธิษฐานขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งเสร็จก็จะ
เองมาไปตูตาเอ้ยตาជួយ កូនចៅ ល្អค่ะ
หย่อนตัวเลขลงไปในรูพญาบึ้งนะคะ รูนี้ก็เป็นรูเดิมที่เคยขอนะคะ ท่านผู้ชม ช่วงนั้นก็ขอได้6ตัวเนาะยายเนาะ
ចង់ទៅតា អឺ
ตัวเลขก็เข้า3ตัวก็เข้านะคะ2ตัวก็เข้าค่ะ แต่ว่าเราจับคู่ไม่ถูกกันเองนะคะ ท่านผู้ชม
ไอ้กูตังตังเอาไปตู
วันนี้ก็เลยมาขอใหม่นะคะ เมื่อวันพระที่งวดก่อนเนาะมิวเนาะวันพระที่ผ่านมาก็มาขอนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าพญาบึ้งไม่คาบตัวเลขขึ้นให้นะคะแอดก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
เอาตังไปตาเอ้ย
วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอแก้มือใหม่อีกรอบนะคะ ท่านผู้ชม
เอาไปตูตา
เนี่ยนะคะก็จะเขียน0ถึง9เหมือนเช่นเคยนะคะ ให้คุณยายหย่อนตัวเลขลงไปนะคะ ท่านผู้ชมพญาบึ้ง709เนาะคุณยายเนาะเคยให้โชคแต่ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้านะคะ
สาธุคุณแม่คุณเอาคุณยายตาอุทยาอุทเรยเนี่ยใจมนเลือนนึกคุณตาคุณยายเอามาไปตู้ไว้มาตะก็คนเจ้าคนเจ้ามันกูสังเกตต้องเรื่องไงเองยายพอเรื่องไงเองตาใจเคยใจไม่ลาเลยตาเออน่ะนดคนเจ้าค่ะคนเจ้าอยากกรอนะเฮ้ยตาไปตู้ไปตาเอ้ยตายายออกเนี่ยให้ต้องตาสันเจ้าต้องตาเจ้าที่ทางออกเนี่ย
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะในเช้าวันที่ 25 มิถุนายน พ.ศ.
2564 นะคะ ซึ่งเมื่อคืนแอดกับคุณยายพญาบึ้งก็มาขอโชคกับพญาบึ้งแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าเมื่อคืนแอดก็ไม่ได้รอ เอาตัวเลขกับพญาบึ้งนะคะ เพราะว่าดึกก่อนนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยกลับบ้านไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูตอนเช้านะคะ พอตอนเช้ามาดูคุณยายก็บอกว่าพญาบึ้งก็คาบขึ้นมาให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ คุณยายก็นั่งรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณยาย
จ้า
สวัสดีค่ะ พญาบึ้งให้ไหมคะ คุณยายงวดนี้
โอ้ยเองไอ้ใบ
อ๋อให้กี่ตัวคะคุณยาย
เป็นไง
ให้3 ตัว
ใบตัว
อ๋อเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูรูพญาบึ้งนะคะ หลังจากคาบตัวเลขขึ้นมาให้เนาะยายเขาก็จะเอายายปิดปากรูเอาไว้นะคะ
จ้า
ท่านผู้ชม
ปิดเฮย
พญาบึ้งตัวนี้เคยให้โชคหลายต่อหลายงวดเนาะยาย ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็เข้า3 ตัว ก็เข้า2 ตัวก็เข้านะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้จะให้คุณยายพญาบึ้งเป็นคนเปิดนะคะ เอาเปิดเลยค่ะ คุณยาย ก็ให้มา3 ตัวน้อยชุดเนาะยายเนาะ
อันนี้เลขศูนย์อันนี้
ค่ะเลข0เนาะเอาเรียงไว้เลยค่ะ คุณยาย ใบแรกจะคาบมาเลข0เนาะยายเนาะ
ศูนย์ อันนี้เลขอันนี้เลข6เลข9นี่
เลข9ค่ะยายแอดเขียนเองค่ะ
เลข9อันนี้
คุณยายต้องเรียงแบบนี้ค่ะ คุณยาย ต้องซื้อมาแบบนี้
ดักตุนแจ้เหียได้หมุ
นี่นะคะ ท่านผู้ชม
นี่เลข5
ค่ะไว้ข้างหลังอ๋อจ้ะ
นี่
เดี๋ยว
มือคำเรื่องนี้ได้ คนคุยเลขศูนย์อะไร
นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะเมื่อคืนวันพระ
โตโตตาไงเฮ้ยตา
ใหญ่ที่ผ่านมาพญาบึ้งก็ให้3 ตัวนะคะ095นะคะ ท่านผู้ชม ก็ให้มา3 ตัวนะคะ ท่านผู้ชมคะงวดนี้ให้มาน้อยชุดนะยายเนาะเพราะว่างวดก่อนเขาให้มา6 ตัวเนาะยาย
หกตัวประมุน
6 ตัวก็เลยจับคู่ไม่ถูกนะยาย
ได้สะแต่น้องไอ้
<laughs> หลายตัวเกินจับคู่ไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่างวดนี้ก็ให้มาแค่3 ตัวเองนะคะ ก็ลองจับคู่ดูใหม่นะคะ ท่านผู้ชมตัดเล่นได้มี 0990 9559 และก็ 5005 นะคะ ตัดเล่นก็จะได้3 หางนะคะ ท่านผู้ชมคะ คุณยายฝันดีไหมคะ คุณยาย
เกียเองสอบอันซีนอกอิสลามโอสนตรีแล้วใจ
อ๋อ
ลังดูนั่งกับผมปลึกคุยกับพรตัวนก มัดพรมัดเองทองไอ้ใจให้กับพรบ่ใจนี่เองแก่
อ๋อ
มัด
ฝันเมื่อไหร่คะคุณยาย
ไม่ไงนะสิบาย
อ๋อหลังจากขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งเสร็จเนาะ
เอิญฮะมึง
พอคุณยายเข้าไปนอนแล้วก็ฝันว่ามีคนเอาแกงปลามาให้กิน
ดีสับ เก่ง
แกงปลามาให้กิน
สลา
คุณยายได้กินไหมคะ
ได้เอง
โอ้สงสัยจะถูกแน่ๆเลยค่ะ คุณยาย
กำพลจะบัดมามือ
อ๋อ ค่ะ
นี่จะ បាត់ในអានេះในនេះអមសត្វណាគេបើក មកពុកគេមើលអីពនលាក់ទុក
อ๋อ จ้ะ
ចា
อ๋อ
រមកាលម៉ាំងរកកាលម៉ាំងកាល
จ้ะ
គេមក ទុកអង្គទុកមិន
វល់
คุณยายก็ฝันดีนะคะท่านผู้ชมคะก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขพญาบึ้งในคืนวันพระ ขึ้น15ค่ำเดือน8นะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าพญาบึ้งตัวนี้น่าจะให้โชคอีกอย่างต่อเนื่องนะคะ
โอ้จ้าดวงตาสาธุตาเออ
เนาะคุณยายเนาะ
โอ้จ้าខ្ញុំក៏អ៊ីប្រើផងលោក អើយ
ขอให้ 3ตัวแตกเนาะคุณยายเนาะ
เออ សាំសួរតេកហ៎
งวดก่อนก็เข้า3ตัว2ตัวก็เข้าเนาะ
អា6តួនោះ
ใช่เพราะว่า
ភៀងដេញ ដេញ
เรา ติดปากรู18แล้วก็18แล้วก็67แล้วก็24
เออ
ค่ะถ้าเราจับคู่
ใครจะจำบ้านเราจำบ้านที่น่าจน
จำได้ค่ะยายจำได้ค่ะ
จำบ้านเต
ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเลขพญาบึ้งนะคะ ก็ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาของ แต่ละท่านด้วยเนาะคุณยายเนาะ
เออแต่คน
ถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีร่วมกันเนาะยายจ้า คุณยายเดี๋ยวให้คุณยายอวยพรให้ FC หน่อยค่ะคุณยายอ่ะ
โอ้ยพนนะสิเอา
โอ้ยปวดอะไรกี้เมียนโชคเมียนเรียบนะ
สาธุเอ้ย จีบมันโชคมันเรียบเอาตัวเบอร์ เลขใบตู้วันที่หนึ่ง
เอา เหล็กกระปิ้งนี่เนาะ
เลขกระปิง เอาตัวเลขกระปิงตาใหญ่ สาธุ เอาตัวสองเนี่ย
ขอให้ FC ของยายที่รับชมคุณยายเนาะ
ដាក់ มือเออដាក់มือนะ
มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะท่านผู้ชมคุณยายก็ให้พร FC ทุกคนแล้วนะคะ ให้ทุกคนที่รับชมช่องละออง channel มีโชคมีลาภร่วมกันนะคะคุณยายก็ฝันดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ มั่นใจใช่ไหมคะคุณยาย
มั่นใจเอง
มั่นใจว่า พญาบึ้งจะให้โชคอีกนะยายเนาะ
จ้า
ค่ะ แอดก็ขอบคุณคุณยายมากนะคะคุณยายขอบพระคุณค่ะขอให้คุณยายโชคดีด้วยนะคะคุณยาย
จ้า จ้าโชคดี
รวมทั้งตัวแอดด้วยค่ะยาย
รวมตัวแอดตรงนี้นะฮะ
จ้าโชคดีร่วมกันยกช่องเนาะยายรวยๆยกช่องค่ะ
จ้า รวยอกกองจ้า
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาไทยอันเกิดมาไทย
วันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูพญาบึ้งอีกรูหนึ่งนะคะเพราะว่าแอดมิวเป็นคนมาหย่อนตัวเลขคนเดียวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกับแอดมิวกันดีกว่านะคะ
ដាក់ពីរកហង ដាក់ពី
นี่นะคะเป็นรูใหม่งวดแรกเนาะแอดมิวเนาะ
งวดก่อนก็มาขอดูแล้วนะ จ้ะเดี๋ยวนะ
งวดก่อนก็เคยมาขอ
จ้ะ
อ๋อ
สมรังเฮ้ย
ขอไปเร็วงวดนี้
อ่ะนะจ๊ะ
อันนี้คือเราไม่ได้ทำพิธีเนาะ
ไม่ได้ทำพิธีมาหยด
คือเขียนแต่ตัวเลขก็มาหย่อนลงไปเนาะ
ลองหย่อนดูเพราะว่ากลัวทางนู้นไม่ออกจะได้มาทางนี้
อ๋อกลัวทางนู้นไม่ออกก็เลยมาหย่อนตรงนี้ด้วยเนาะ
จ้ะ อันนี้ จ้ะ
อันนี้ขึ้นก่อนบอก
แต่อันนี้มันอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะก็เลย
อ๋อ
ไม่รู้เอาไหนก่อนก็เลยเอานี้แหละก่อน
อันไหนก่อนไหนหลังก็ได้
เพราะว่ามันอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
เมื่อคืนเอ็ดก็ออกมาดูตอนกลางคืนมันออกมานะ
เขาให้3ตัวเหมือนกันเนาะ
ให้3ตัวเหมือนกันจ้ะ นี่ค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้เนี่ย
อันนี้คือรูใหม่นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า รูนี้ก็แอดมิวเป็นคนหย่อนตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
ก็ การมั่งเบะเนี่ยเหมือนมือไกลอะไรเอง
2 3 9
อ๋อรูนี้จะเป็น พญาบึ้งที่ให้239นะคะท่านผู้ชมคะเพราะว่า แอดมิวก็เคยขอแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เข้าไหมที่ว่าขอ
มันเข้าแต่เลขอะไรบ่เลข6ตัวเดียวมั้ง
เข้าเลข6ตัวเดียว ก็เลยมาหย่อนดูใหม่อีกรอบเนาะ
สงสัยเขามาจากรูนู้นมั้งเพราะว่ารูนู้น
เป็นรู ตายายพญาบึ้งเนาะน่าจะย้ายจากโน่นมาอยู่นี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ ย้ายจากนู้นมาอยู่นี่สุ
อ๋อ
มันการมั่งกลุกมันก็ใกล้แล้วแหละเอง
นี่นะคะท่านผู้ชม239นะคะ ก็ตัวเลข จะ ตัว9จะชนกันเนาะฝั่งนู้
ชุดจ้ะ
นจะเป็น095
จ้ะ
ฝั่งนี้ 239
อันนั้นเรียงเลยเพราะว่าแอดดูอยู่ว่ามันเรียง
อ๋อ
ถ่ายแล้วเมื่อคืน
ก็เลยมาถ่ายให้กับ FC ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ ก็พญาบึ้งรูใหม่นะคะท่านผู้ชมแอดมิวเป็นคนขอนะคะ ได้239นะคะ พญาบึ้งรูใหม่ได้239นะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นด้วยกันนะคะว่ารูใหม่กับรูเก่ารูไหนจะแน่กว่ากันนะคะท่านผู้ชม
ทางจ้ะ
เนาะคุณยายเนาะ
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าเขาจะให้รูละ3ตัวนะคะท่านผู้ชม รูนี้239นะคะ ตัดเล่นได้มี2 3 3 2 2 9 9 2แล้วก็3 9 9 9 3นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าท่านผู้ชมจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ส่วนท่านผู้ชมจะตัดสินใจอย่างไรก็สุดแท้แต่ท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
มันใช่รูปมันกินเออเดี๋ยวนี้ กล่องเนี้ยนี่
ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับพญาบึ้งนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ขายโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เล่นครบรวมเวียน